เหมือนโรงเรียน high school เข้าใจปะ fashion item ของ MXFRUIT ที่แบบขาดไม่ได้เลยจริงๆ มันคืออะไร
ผ่านไปทุกๆปีเหมือนเทรนด์เก่ามันกลับมาทีละอย่างสองอย่างเช่นแบบ choker ที่มันกลับมา
โอ้โหกดไลค์กระทืบกระทืบ
เลือกเพื่อนจากรูปร่างข้างนอก จากแฟชั่นที่เขาใส่
ใช่
หนูว่าหนูเป็นเด็กแสบที่โชคดีที่ในกลุ่มยังมีคนเรียน
นิสัยอะไรเลยที่เด็ก Gen Z actually รับไม่ได้
หนูว่าไม่ชอบเวลาผู้หญิงจะต้องมาแข่งกันเอง
ทักคนจากรูปลักษณ์ภายนอก
Yeah เชลคิดว่าเดี๋ยวนี้ Gen Z มันแบบทุกคนกล้าคิดกล้าพูดแต่ว่า we're also more sensitive.
เธอชอบฉันแบบมากมายโอ้โหขนลุกเลยอะไหนล่ะ อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้ member เยอะอะ debut debut
เดบิว
เหมือนโรงเรียน high school เข้าใจปะอยู่ในโรงเรียนไหนเล่าสิ
วันนี้เราอยู่กับน้องๆ MXFRUIT นะคะ
เย้วิดูเป็นรายการเวอร์วันเนี้ย
ให้น้องๆแนะนำตัวก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ มิเคล่าค่ะ
มิเคลา
สวัสดีค่ะ โรเชลค่ะ
โรเชล
สวัสดีค่ะ สกาวเดือน
สกาวเดือน
สวัสดีค่ะ โอปป้าเพชรค่ะ
โอปป้าเพชร
สวัสดีค่ะ ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนค่ะ
น้องเด็กมากจนเรารู้สึกแก่มากไปเลย
ไม่เราไม่แก่
ไม่นี่ไม่
เพราะเรา always in trend always come back
รู้สึก
always come back เพราะวันนี้นะคะ เราอยู่กับเป๊ป
เป๊ปซี่
ซี่ด้วย
Thank you
เหตุผลที่ชวนน้องๆมารู้ป่ะเพราะอะไร เพราะว่าน้องๆเหมาะกับเป๊ปซี่อันนี้มากๆ เป็นกลิ่นราสเบอร์รี่ที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยก็เป็น MXFRUIT ที่เขาแบบว่าสดใสซาบซ่าไง
ขอกินเลยได้ป้าพวกเราเหมือนหอหญิง เวลาอยู่เข้า dorm อ่ะ แล้วมันจะ welcome รุ่นน้องเข้าหอหญิงอ่ะ Welcome to our dorm
เขามีชื่อกันไปแล้วนะคะว่า comeback อร่อยเบอร์นี้ไม่
ไม่มี
เอา จริงๆ เนี่ย รสชาติเนี้ยเป็นรสชาติที่มีอยู่แล้วแล้วเขากลับมา
ใช่
ซึ่งตอนนี้ใครที่ดูอยู่นะคะ บอกเลยว่าคุณต้องพุ่งตัวไปซื้อเพราะว่าเขาเป็น limited time only ชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง สมมุติว่าเราอยู่ในรายการบรรยายอาหาร คุณจะได้คะแนนจากการบรรยายค่ะ เริ่มค่ะคุณมิเคล่า
fresh มากๆเลยค่ะ คือตาลุกวาว มีความซ่า มีความ fresh แล้วมีกลิ่นผลไม้ก็คือ
ต่อค่ะสามคำ
I feel alive
เออคิดไม่ทัน
ได้
เออมันอร่อยจนคิดไม่ทัน
โอป้า
อุ้ยจ้าอร่อยเลิศ สดใสซาบซ่ากลิ่นราสเบอร์รี่
มันไม่มีน้ำตาลค่ะ
ไม่มีน้ำตาลค่ะ
เออ
ไหนๆเราก็เหมือนอยู่หอหญิงด้วยกันแล้ว ขอเริ่มที่วีรกรรมความลับที่ไม่เคยบอกใครก่อนเลยได้ปะ
พี่มีนิสัยไม่ดีตอนเรียนคือพี่เป็นคนห่วงหนังสือตัวเองมาก เวลาสมมตินั่งอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนลืมเอาหนังสือมาครูก็จะบอกว่าให้แบ่งเพื่อนข้างๆดูด้วยเพราะเพื่อนไม่เอาหนังสือมาเราก็จะแบบทำไมเราต้องแบ่งเขาด้วยอ่ะแล้วก็ทำเป็นแบบ
ปิดเหรอ
อ่านเร็วเปิดเร็วแล้วก็ปิดนั่นนิสัยที่เกลียดมากแล้วปัจจุบันก็คือยังเป็นอยู่
แสดงว่าคนจะลอกข้อสอบไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ชอบ
กูนึกออกแล้ว คือเมื่อก่อนจะมีนิสัย feel แบบเลือกเพื่อนจากรูปร่างข้างนอก จากแฟชั่นที่เขาใส่
ใช่
เช่นสมมติเรานั่งเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยวันแรกของโรงเรียนเลยเนี่ยเป็น
เออ
feel แบบ Hi what's your name แต่กลายเป็นแบบ
ข้ามไป
อันนั้นน่ะคือเป็นนิสัยที่กลับไปคิดแล้วมันคือจักนี่หว่า
ใช่
แต่ว่ามันทำไงได้รู้สึกเหมือนมนุษย์เราก็ต้องเลือกจากคนที่น่าจะมี character คล้ายๆกันนึกออกปะ
อ่า
เออ
น้องๆมีบ้างไหมเรื่องอะไรแบบเนี้ย
จริงๆ หนูคล้ายๆ แบบเป็นที่โรงเรียน ชอบเอา liquid เขียนบนโต๊ะ คือ liquid มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็จี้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 ให้มันเป็นก้อน แล้วเพื่อนอ่ะก็จะทำแบบนี้ ติดแขนติดข้อศอกเพื่อน
คืออายุโตสุดอายุเท่าไหร่
ปีนี้ยี่สิบสองค่ะ
โตสุดอายุยี่สิบสองเออ นี่คือยังไงเป็นเรียนอินเตอร์หรือเรียนโรงเรียนไทย
หนูเรียนไทย แต่เมื่อเช้าอ่ะแวะเซเว่น แล้วหนูงงมากแบบเดี๋ยวนี้เด็กเขาแต่งหน้ากันแล้วอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้คนอายุ สิบสาม สิบสี่แบบแต่งตัวแบบเวอร์มาก
น้องรู้ไหมว่าตอนพวกพี่ สิบสาม สิบสี่ พี่ทำอะไรกัน
อุทัยทิพย์
สิบสาม สิบสี่ยังไม่อุทัยทิพย์ถูกต้องเล่นหมากเก็บ
หมากเก็บ
หมากเก็บ
ก็เล่น
โดดหนังยาง
หนูก็โดดหนังยาง
แต่เราชอบกลุ่ม you มากเลยนะ แต่ละคนแบบ unique มาก แล้วคือดู diverse
เท่อะดูเป็นแก๊งสาวป๊อปในโรงเรียน มันเป็นมายังไงเหรอ MXFRUIT
มันมาจากว่าตอนแรกเป็นค่ายนาดาวก่อน เขาก็เปิด audition รับ trainee เข้าไป train ในค่ายเลยพวกเราก็เข้ามาเป็นผู้หญิง ห้า คน ตอนแรกเราก็มาทำเออเราเราเข้ามาเป็นเดี่ยวก่อน พอเขาจะเปิดบริษัทใหม่ชื่อว่า TADA Entertainment พี่ยงก็บอกว่า เอ้ยเคมีเราน่าจะ
เข้ากันได้
แล้วมันมีเหมือนธีมหรือคอนเซ็ปต์ไหมเพราะว่าพี่เห็นความ international ที่มันรวมกัน แต่พอมิวสิกวิดีโอก็ดูเป็น represent ความเป็นไทยมาก
หนูว่าเพราะว่าพวกเราส่วนหนึ่งด้วยที่แบบทำให้เขาคิดคำว่าแคมป์ขึ้นมา แฟชั่นหรือแม้แต่ตัวเราเอง เพราะว่าแบบพวกเราดูไม่ค่อยเข้ากันแต่ก็เข้ากัน
เหมือนเหมือนเราเหมือนกันนะ
ถ้าเราอยู่โรงเรียนเดียวกันนะน่าจะคนละกลุ่มกันเลย แต่อยู่ดีๆมันก็ลงตัวมันเข้ากัน
อ่ะพูดถึงกลุ่มโรงเรียนแล้วหนูว่าหนูอยู่กลุ่มไหน
คืออย่างพี่เนะเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มเด็กหลังห้องพี่ยิปเนี่ยเขาจะเป็นเด็ก
อ่า เป็นเด็ก
ที่อยู่
เดินเป็นหน้าห้อง
แต่เด็กเนิร์ดที่รู้จักกับเด็กซ่าด้วย
เออ
หนูว่าหนูเป็นเด็กแสบที่โชคดีที่ในกลุ่มยังมีคนเรียน
อ่า
เออ หนูเป็นเด็กหลังห้องที่ไม่ตั้งใจเรียนแต่คนในกลุ่มมันไม่ตั้งใจเรียนมากกว่าหนู หนูเลยต้องตั้งใจเรียน
เออ
หนูเป็นเด็กหลังห้อง แต่เป็นหลังห้องที่ตั้งใจเรียนซนๆแต่เรียน
อ่ายังเป็นเรียน
ของเชลเหมือนกันค่ะ ถ้าอยู่กับเพื่อนสนิท
ได้เรียนเหรอ
เกือบโดนไล่ออกจากห้อง because หยุดขำไม่ได้ตั้งใจเรียนนะ แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนสนิท
เออเออ
ถ้าทำงานด้วยกันนะแบบอ๋อ choose a partner ไม่เลือกกันเลย because รู้ว่าแบบงานจะไม่เสร็จ ต้องต้องหาเพื่อน
ต้องไปเกาะเขา
ใช่ Yes, yes.
หนูเป็นเด็กหลังห้องที่มีเพื่อนแบบเชลที่มาเกาะหนู
ไม่แต่ basically มันก็คือพวกเราอยู่กลุ่มเดียวกันได้หมด
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราอยู่หลังห้องหมดเลยทุกคนแล้ว
อยากรู้เรื่องแฟชั่นของน้องๆที่ถือว่าเป็นเด็ก Gen Z ตอนนี้อะไรที่ consider pop
กูรู้สึกว่ายุคนี้ก็ back ไป วาย ทู เค ด้วย
ใช่ใช่
เป็น mix ระหว่าง วาย ทู เค ของพวกเราแต่เขาแค่ไม่ใส่ big eye กับผมลอนที่เป็นแบบลอนแบบเนี้ยลอนแบบแสกกลางแล้วลอนเลยกูงงมาก
ไม่น่าจะมีแบบตาดำใหญ่ หนูว่าไม่น่าจะมี แต่ว่าหนูรู้สึกว่าผ่านไปทุกๆปีเหมือนเทรนด์เก่ามันกลับมาทีละอย่างสองอย่างเช่นแบบ choker ที่มันกลับมา
อ่าอ่ะ choker ละหนึ่งถูกถูก
เนี่ยหนูก็ใส่แต่มันอาจจะเป็นแบบ adaptation
อ่าจริงจริงมันมีอันไหนอีก
รู้สึกว่าการแต่งตัวมันหลากหลายมากขึ้นเราจะ mix and match ในแบบ เอ้ยหวานมาคู่กับเปรี้ยว
อ่ะจริง
จริง
จริง แฟชั่น item ของ Mixfruit ที่แบบขาดไม่ได้เลยจริงๆมันคืออะไร
แต่ละคนคือจะเป็น character ของตัวเองแต่ต้องเข้ากัน
อย่างของสกาวเดือนจะใส่อะไรที่เป็นสกาวเดือน
หนูชอบใส่กางเกงที่มันเป็น flare อะ
นี่
อันนี้ไง
very very seventies
อันเนี้ยแหละ
ยุคเจ็ดศูนย์
ตัว
เออเออเออ
อ่ะแล้วอย่างของโอปาเพชรล่ะคะคาโก้
ใหญ่ๆ
เออ baggy
อ่ะจริง นี่ก็จะเซ็กซี่อยู่แล้ว ส่วนนี่ก็จะ posh posh มาแบบ
ติด glam
มึงดู eye glitter glam ไหมล่ะ
glam
glam
glam แล้วอย่างของมิเคล่า
นางจะ feel วาย ทู เค feel แบบเย้
เออ
Hey girl ไหนๆก็อยู่กับพี่ๆ comeback แล้วมาเปิดรูปพี่ไปตอนอายุเท่าๆน้องดีกว่าเร็ว
เนี่ยพี่บอกแล้วว่าตาดำที่ต้องใหญ่มากๆ แทบจะไม่เห็นตาขาวแล้ว
ๆ ขอดูชุดหน่อยน้องส้ม
พี่ปากับพี่อีฟค่ะ
พี่พี่สาวหนูเลย
นะไม่เปลี่ยนเห็นไหม
รูปพี่ยิปอะ
มึง search เด็กดีขึ้นมาเต็มเลยยิปซีเด็กดี
พี่เนตอนอายุ ยี่สิบ เท่าน้องๆ เหมือนเด็กพังมาก
ผมผมเลย
งงมากแล้วต้องเป็นแบบเลกกิ้งแบบ
เป็น grunge เป็น grunge
พวก you search fashion icon จากเว็บอะไรกันเนาะ
Pinterest
สีเด็กดู Pinterest แล้วนะคะแฟนๆรายการเราต้องฟัง
พวกพี่อะสมัยก่อนเนาะเราจะใช้ High Five เอ็ม เอส เอ็น ปัจจุบันน้องๆใช้อะไรในการสื่อสารกันอะ
เชลใช้ Snapchat อ่ะ
คนอื่นก็เป็นเหมือนกันไลน์
ส่วนใหญ่เด็กอินเตอร์จะใช้ Snapchat เชลก็ใช้ Line
อ๋อ
ปกติ
แล้วก็ Instagram ปกติ Facebook ยังใช้กันอยู่ปะ
ไม่
ไม่เลย
TikTok เล่นไหม
เล่นเล่นเล่นเป็นประจำ
ตอนนี้พวกเรามีแอปที่แบบว่าเป็นแอปของ TADA Entertainment ชื่อว่า Ketchup ก็คือจะเป็นแอปสำหรับให้แฟนคลับทุกๆคนที่แบบชื่นชอบ
เออ
แบบศิลปินในค่ายทาดาอะไรมาแบบพูดคุยแล้วก็ติดตามไลฟ์สไตล์คอนเทนต์ที่แบบ
เออ
Exclusive
เฮ้ย
คือแฟนๆน้องๆต้องไปโหลดนะคะ Ketchup
งั้นถ้าพี่โหลดปุ๊บแล้วแบบพี่ก็ทักไป Hi สกาวเดือน
ได้คือเราห้าคนก็คือจะโพสต์รูป
อยู่ในนั้น
ที่มัน Exclusive
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นิสัยอะไรเลยที่เด็ก Gen Z actually รับไม่ได้เลยแล้วอยากให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนสักทีอะ
เวลาผู้หญิงมาอยู่ด้วยกันน่ะมันจะมีความแบบ
อืม
judge กันหรือว่าหนูว่าไม่ชอบเวลาผู้หญิงจะต้องมาแข่งกันเอง
อ่า
อ่าควรจะเปลี่ยนได้แล้ว
รู้สึกว่าเป็นเป็น moment ที่แบบแล้วทำไมเราต้องมาแข่งกันเองหรือหรือทะเลาะกันเรื่องผู้ชายจะรู้สึกว่าแบบ
โอ้โห กดไลค์กระทืบกระทืบ
กดไลค์เรื่องไหนอีก
มีอะไรอีกน่าเบื่อจัง
จริงๆทักคนจากรูปลักษณ์ภายนอกก็ควรเลิกได้
อ่
จริง
อ่
า
ใช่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 
าอันนี้เห็น
จริง
ใช่ใช่
ด้วย
มีอะไรอีกไหมคะ
หนูอะแอบรู้สึกคำว่าไม่ต้องร้องว่าเวลาเราเสียใจอ่ะแล้วคนก็มาบอกว่าร้องทำไมไม่
แต่ว่าเวลา
ไม่ต้องร้องหรอก
ต้องร้อง
ก็ถ้าคนเราเสียใจอย่ามาบอกว่าไม่ต้องร้อง
ก็ร้องดิ
ต้องต่อยออกมา
เออก็ร้องดิอ่ะก็จริงนะ
เออ
ก็จริง
เพราะว่าพวกเราเพื่อนกันบางทีอะร้องออกมาเลยไป
ร้อง
ใช่ใช่
ร้องมา
ร้องมาแรงๆร้องให้มันจบตรงนี้
เราเป็นอย่างนั้นเลย
We have a reason to feel
ใช
เออ
ความรู้สึกแบบเนี้ยก็โชว์มัน
่ใช่
อืม
ออกไปมันไม่มีผิดเลยเลย ใครจะโกรธใครจะเศร้า ปกติที่คนจะแบบมี feeling แบบนี้
อืม
คำต้องห้ามที่ไม่โอเคเลยปัจจุบันนี้คือคำว่าอะไรอย่างของพวกพี่จะเป็นเหมือนแบบ
อ้วนขึ้นปะเนี่ย
ว่าเอออ้วนขึ้นมาเนี่ย
เออ
หนูก็เคยโดนทักเรื่องอ้วนนั่นแหละแบบหนูเป็นคนกินเยอะมากแล้วก็หนูก็จะแบบเป็นคนที่อ้วนแบบหน้าใหญ่เนี่ยค่ะแบบ
มีแก้มมีแก้ม
แล้วเขาเขาก็จะพูดแบบว่าเฮ้ยบานนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบอะแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็
เพราะว่าพอพวกพี่โดนหนักมากนะยิบเล่าเรื่องของมึงสิให้น้องๆฟังเป็นตัวอย่าง
รับอะไรเงี้ย
ก็คือพี่อะหน้าน่าจะส่งน้องเลยมึงเห็นปะน้องจะมีแก้มข้างล่างตรงเนี้ยแล้วพี่แบบ struggle มากเพราะตอนนั้นพี่เพิ่งเข้าวงการใช่ปะตอนนั้นมันฮิตหน้า V shape แล้วคือกล้องมันก็ไม่พัฒนาสักทีเวลาออกไปมันเราก็จะดูแบบ
ไม่ช่วยกูเลยสักนิดเออ
like เกณฑ์แบบห้ากิโลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยไปลดน้ำหนักได้แล้วเพราะว่าในจออะหน้าบานมากถ้าเกิดว่าหน้ายังบานอย่างเงี้ยไม่ให้เป็นนางเอกแล้วนะ
Yeah เชลคิดว่าเดี๋ยวนี้ Gen Z มันแบบทุกคนกล้าคิดกล้าพูดแต่ว่า we're also more sensitive.
อ่า
เออคำนี้ดี
So sensitive คือถ้าพูดนิดนึงแล้วแบบ why you think like that? Why you offend oh get offended
Offend offend ง่าย
เออจริง
โซเชียลมีเดียมีผลมากสำหรับเด็กยุคนี้
มีผลยังไงในมุมขนมจีน
ให้ระวังยังไง
เหมือนมัน trigger ให้เรารู้สึก insecure ได้ง่าย ถ้าเราเปิด ไอ จี ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยอัตโนมัติโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราต้องเป็นในแบบที่สังคมต้องยอมรับจริงๆหรอ
จริง
หรือเราแค่ใช้ชีวิตปกติก็ได้นี่เราไม่เห็นจะต้องไปเป็นแบบเออ
แบบนั้น
อุ้ยดี
เราต้องแต่งตัว
เลย
มากๆอันนี้
แบบนี้เราต้องถ่ายรูปแบบนี้ เราต้องอยู่ในจุดนี้อะไรเงี้ย มันจะทำให้เรายิ่งหงุดหงิดง่ายแล้วก็ insecure ง่ายอะไร
จริง
อืม
หาสิ่งที่เรา
พักบ้าง
พัก
ชอบหาสไตล์ที่เราชอบไม่ต้องไปตาม what's in trend all the time เรา consume ไปเยอะมากจนบางครั้งเราลืมว่าแบบ
อืม
yo อยู่ในชีวิตจริงบ้าง like wake up,
เออ
live your life
เออ เออ
หาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำ what's us
อืม
มันง่ายที่สุดแล้วอะ
อืม
อะไรเลยที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เราเริ่มก้าวมาเป็น MXFRUIT ที่คอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเลย
คอยเติมความรักให้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
อ๋อดีอ่ะ Cheers for that
โอ้
ตอนนี้กูต้องการความหวานเลย
ย
เป๊ปซี่กำลังเป็นสิ่งที่ต้องการเลยนะคะ Comeback เข้ามาในไซคอหน่อย คนดูไหนเล่าสิอาจจะเป็น feel แบบ เอออยากให้ลูกเป็นเหมือนพวกพี่จาง เคสเนี้ยเรามีเหมือน feel ไอดอลมาเลยเนาะ
เออ
ถ้าเกิดเป็น feel คนดูแล้วเขากำลังมีลูกที่ลูกเขาอยากเป็นเหมือนพวกน้องอะ
เป็นแบบพวกเรา
หนูว่าปล่อยแบบว่าไม่ต้องไปกรอบเขา
ไม่ต้อง ไม่ต้องอยากเป็นเหมือนพวกหนูก็ได้ อยากให้เด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาเป็นตัวเอง
เป็นตัวเอง
ก็ที่พวกน้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อแม่คือก็ไม่ได้กรอบอะไรเลย มีคำไหนเด็ดๆจากคุณพ่อคุณแม่ไหมที่เรายังจำขึ้นใจอยู่เลยแล้วยังใช้จนปัจจุบันอะอ่ะอย่างตัวอย่างของพี่เนสคือจะเป็นเออหนูไม่ต้องเรียนเก่งก็ได้ขอเป็นคนดีก็พอ
อืม
อ่าอย่าง
เฮ้ยอันนี้แม่หนูก็พูดนะ
เออหรือว่าแบบ
เฮ้ยน่าร
ดีป่ะ
หัรือถ้ามึงโง่จริงๆไม่ต้องเรียนก็ได้แต่สมมตินะหนูจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วอินกับก๋วยเตี๋ยวจริงๆคืออินกับอะไรสักอย่างจริงๆอ่ะเขา happy
ก เออแล้วทำให้มันดี
เออ
ของหนูคล้ายๆกับพี่เนหนูจะพูดตลอดว่าแบบไม่ต้องเรียนเก่งก็ได้หรือไม่ต้องอะไรก็ได้คือ
อืม
ถ้าอยากจะผัดพริกก็ต้องเป็นคนที่แบบผัดพริกให้ได้เก่งที่สุดอะไรเงี้ย
เฮ้ยพูดเหมือนกัน
หนูเป็นคนที่ชอบลองทำอะไรใหม่ๆมากแม่ก็แบบทำเลยทำเลยแบบเขาพร้อม support เสมออะไรเงี้ยแบบ
เออ
โอ้ยดีอ่ะ
อยากทำอะไรก็ทำได้อะไรเงี้ย
น่ารักอ่ะ
หนูไม่รู้ว่ามันเป็นแบบด้วยสังคมหรือเป็นเพราะเราโตขึ้นไม่รู้อะตอนเด็กๆแม่ก็เหมือนแบบบังคับแต่พอเริ่มโตมามันมีความคิดที่เป็นของเราอะแต่ก่อนแม่จะเถียงพอเราโตขึ้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะหนูโตขึ้น
อืม อืม
หรือเป็นเพราะสังคมที่แม่เห็นอะไรเงี้ย
I get
อืม
เขาจะเปลี่ยนถ้าเขาไม่ชอบแล้วเขาจะเงียบ
เริ่ม อ่
อ
เขาจะไม่เถียง
า
ืม
ก็เริ่มยอมรับมากขึ้นแหละจริงๆ
อืมอืม
เออดี
แล้วเริ่ม
โอเพนมาก
อ่ะ
ยอมรับมาก
ขึ้น
ดีอ่ะอะไรมุมเนี้ยใส่ฝ่อมาก
คุณพ่อฉันจะเป็นแบบมาด้านแบบเรียนสุดๆ แต่ว่าไม่เคย strict เรื่อง career เลยแค่ต้องทำให้ดีที่สุดอะทำอะไรก็ได้
เรียน
whatever you want, just do it at your best level, put in full effort แล้ว
อื ม
just make sure ว่า
อืม
you're happy.
อุ้ย
เออหัวเออ
คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าพ่อจะบอกว่าอย่า plan อะไรเยอะ
อันนี้เขาค่อนข้าง realistic ไง
แล้วก็หนูจะมีคำพูดติดปากอันหนึ่งว่า don't limit your horizons ก็คืออย่ากำหนดแบบเส้นขอบฟ้าหรือเป้าหมายของตัวเอง
เออ ว้า
Beautiful.
ว
ดีอ่ะเฮ้ยเอาจริงๆตอนกูสิบเก้ากูยังคุยอะไรไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ไม่ใช่อย่างนี้เออ
จริงอ่ะโอเควันนี้ thank you นะ คะ
thank you มากนะ
ให้น้องๆฝากฝากวงน้องๆก่อนติดตามน้องๆได้ที่ไหนเจออะไรได้ยังไง
ค่ะ
แล้ววันนี้อยู่กับเราทั้งทีต้องจบแบบ exclusive ได้ยินว่าพวกเธอร้องเพลงประสานกันเพราะมาก
ใช่
ใช่
ขอฝากเพลงทั้งหมดของเราเลยนะคะ Strawberry Ice Cream ทำไมไม่รู้ What Do I Do and นี่นะคะ I'm Here ฟังได้ที่
I'm here.
YouTube Channel ของ TADA Labels ค่ะ แล้วก็ every digital streaming platform.
เย้
แล้วก็สามารถติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ at mixfruit underscore ILY lab ค่ะ
เย
เย้
้
ก่อนน้องๆจะร้องเพลงฝากด้วยนะคะ
เป๊ปซี่
กลิ่นราสเบอร์รี่
ดื่มแล้วเสียงใสเลย
One two three โอ้นี่นะคะให้เธอไอดีไลน์ add มาได้เที่ยงวันหรือยันเที่ยงคืนก็ standby แชทมาชักช้าไปทักมาเลยก่อนจะสายที่เบอร์โทรของฉันเองนะเธอเข้ามาได้ Yeah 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 รู้ไม่ต้องห่วง
เขินอายพูดไปเยอะก็น้ำลายเธอก็ชอบฉันมากมาย รู้เธอข้างรักจะบ้าตายไม่ต้องมัวมาเขินอายเธอชอบฉันแบบมากมาย
โอ้โห ขนลุกเลยอะ
โอ้นี่นะคะให้เธอไอดีไลน์แอดมาได้ เรียนจริงคือการสนใจ
Thank you มากสนุกมาก